สวัสดีครับ กับผมนายฮิ วันนี้ผมมีเรื่องที่ผมได้ประสบพบเจอกับตัวเองมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในขณะที่ผมกำลังหลับไหล ผมได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียง บางครั้งผมก็เห็นเงามืดๆ ปรากฏร่างใหญ่โตของนางยักษ์ตนหนึ่ง ผมจึงทำตามคำขอร้องของนาง และได้ปั่นจักรยานคู่ใจไปจนถึงเมืองระยอง ทำให้ผมได้พบกับเบาะแสและที่มาของเงาและเสียงเหล่านั้น โดยที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่ทำให้ผมได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆของวรรณคดีไทย แต่เสียงที่ร่ำร้องยังคงไม่จบลง มันได้พาผมไปถึงหาดแหลมแม่พิมพ์ ที่นั่นเป็นสถานที่สำหรับชมพระอาทิตย์ตกที่แสนสวย เมื่อผมปั่นจักรยานมาถึงหาดอีกแห่งหนึ่ง ที่มีแนวต้นสนเรียงรายสวยงาม โดยที่นั่นก็คือหาดสวนสน และระหว่างทางผมได้แวะซื้อของที่ตลาดบ้านเพ ในระยะใกล้ยังมีสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งสถานที่ต่อไปที่ผมผ่านคือเขาแหลมหญ้า ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม ในที่สุดผมก็มาถึงจุดหมายปลายทาง คือเกาะเสม็ด นางผีเสื้อสมุทรนั้นจึงได้พบกับพระอภัยมณีในที่สุด ฤดูฝน ฤดูแห่งความเหงา ผมตัดสินใจคว้าจักรยานคู่ใจ เพื่อปั่นไปยังจังหวัดระยอง เดินทางไปยังตลาดผลไม้ตะพง ที่นั่นเป็นศูนย์รวมผลไม้ของเมืองระยอง จากนั้นผมได้ไปร่วมทำกิจกรรมกับกลุ่มสตรีพัฒนาหนองตารถในการผลิตสินค้าโอท็อปที่โด่งดังของจังหวัดระยอง และที่สุดท้ายที่ผมได้ไปนั้นคือสวนผลไม้ของยายดา ที่นั่นผมได้ชิมผลไม้และได้ทดลองไปเก็บผลไม้ด้วยตัวผมเอง นอกจากนี้แล้วยังมีการชิมอาหารพื้นเมืองมากมาย ซึ่งทำให้ผมสนุกและช่วยให้หายเหงาได้เป็นอย่างดีในฤดูฝนนะครับ วันหนึ่งในฤดูหนาว ในขณะที่ผมกำลังนั่งคิดถึงวิธีที่จะทำให้ร่างกายของผมนั้นอบอุ่น ผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า เราออกไปสร้างความฮึกเหิมให้ชีวิตที่ร้อนแรงกันเถอะ จากนั้นแล้วผมจึงตัดสินใจเริ่มปั่นจักรยานอีกครั้ง โดยจุดหมายแรกก็คือปากน้ำประแส ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีเรือรบปลดระวางประจำการอยู่ จากนั้นจึงได้ไปต่อที่น้ำตกเขาชะเมา เป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงาม น้ำตกใสสะอาด ครั้งนั้นผมลงเดินเพื่อศึกษาและชมความงามของธรรมชาติที่สวยงาม โดยผมเดินบุกป่าขึ้นไปเรื่อยๆตลอดทาง ซึ่งสร้างความสนุกสนานและตื่นเต้นให้ผมเป็นอย่างมาก ไปจนถึงถ้ำเขาวง ซึ่งภายในถ้ำนั้นมีหินงอกหินย้อย ซึ่งเป็นความสวยงามจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมา โดยสถานที่แห่งนี้นั้นมีถ้ำหินงอกหินย้อยมากมายถึง 83 ถ้ำด้วยกัน คุณก็สามารถพบกับประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบนี้ได้ เพียงแค่ปั่นปั่นปั่นแล้วมุ่งตรงมายังจังหวัดระยอง มาเที่ยวระยองกันเถอะครับ